วันนี้ผมนำเสนอสิ่งที่จะช่วยให้คุณเหนื่อยน้อยลงในการทำการตลาดหาลูกค้าใหม่ สิ่งนั้นก็คือ Brand Awareness ทำไม Brand Awareness มีความสำคัญสำหรับธุรกิจ SME วันนี้เราคุยกันเรื่องนี้ครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งนะครับ งานของผมก็คือผมช่วยธุรกิจ SME ให้ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ Brand Awareness หรือภาษาไทยคือการรับรู้แบรนด์ อธิบายง่ายนะครับ ก็คือการที่คนทั่วไปรู้จักชื่อธุรกิจ แล้วก็รับรู้ตัวตนของแบรนด์ของธุรกิจของคุณ อาจจะจดจำโลโก้ จดจำสีหรือภาพ เวลาพวกเขานึกถึงแบรนด์ของคุณเขารู้สึกคุ้นเคย รู้สึกถึงความน่าเชื่อถือ หรืออาจจะจำประสบการณ์ที่ได้เคยใช้บริการหรือซื้อสินค้าจากคุณ สิ่งเหล่านี้เรียกว่า Brand Awareness สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าธุรกิจ SME ควรจะต้องให้ความสำคัญกับ Brand Awareness เพิ่มมากขึ้นครับ เพราะจากประสบการณ์ที่ผมเห็นนะครับ ธุรกิจ SME จะเน้นการยิงแอดเพื่อขายสินค้าเกือบ 100% เลยครับ ของงบโฆษณาทั้งหมดเนี่ยใส่เข้าไปยิงแอดเพื่อขายสินค้า ซึ่งผมก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าคุณอยากจะได้กำไรให้คุ้มค่าเงินที่ลงไป แต่ให้คุณนึกภาพแบบนี้นะครับ ในแต่ละวันเนี่ยลูกค้าเห็นโฆษณาบนหน้าโซเชียลมีเดียต่างๆ เยอะมาก การที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อสินค้าทันที เมื่อเห็นแอดหรือโฆษณาของคุณมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆครับ การสร้าง Brand Awareness ในหัวของลูกค้าจะมาเพิ่มโอกาสการขายตรงจุดนี้ให้มากขึ้นนะครับ วันนี้ผมมาสรุปความสำคัญ 5 ข้อของ Brand Awareness เรามาเริ่มกันเลยครับ ความสำคัญของ Brand Awareness ข้อที่ 1 สร้างการจดจำและก็ความน่าเชื่อถือ Brand Awareness ช่วยสร้างการรู้จักแล้วก็ความเชื่อถือในหัวของลูกค้าเป้าหมาย การที่คนรู้จักแบรนด์ของคุณเพิ่มโอกาสที่ลูกค้าจะสนใจ คลิกเข้ามาที่โพสต์โฆษณาบนหน้าฟีดนะครับ เพื่อดูสินค้าหรือบริการ เพราะว่าลูกค้ารู้สึกคุ้นเคยกับแบรนด์ รู้สึกมีถึงความน่าเชื่อถือ รู้สึกถึงคุณภาพจากแบรนด์ของคุณ อาจจะพูดได้ว่า Brand Awareness จะช่วยทำให้ลูกค้ากลับมาเลือกซื้อสินค้าจากคุณเมื่อเขาต้องการ แทนที่จะไปค้นหาสินค้าจากคู่แข่งรายอื่นๆ เป็นการส่งเสริมการขายในอนาคตนั่นเองครับ ความสำคัญข้อที่ 2 ของ Brand Awareness นะครับ ช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน ในสถานการณ์ที่ทางธุรกิจออนไลน์ในปัจจุบันที่มีการแข่งขันสูงมากเนี่ย ถ้าธุรกิจของคุณไม่มีความแตกต่าง ไม่น่าเชื่อถือ โอกาสที่จะสู้กับคู่แข่งรายอื่นก็ยาก การมี Brand Awareness มาช่วยสร้างความแตกต่างจากคู่แข่ง ทำให้คุณสามารถที่จะดึงดูดความสนใจของลูกค้าเป้าหมายได้ดีขึ้น ยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพนะครับ สมมุติว่าคุณเดินเข้าไปในห้างที่คุณไม่เคยไปมาก่อนเลยกำลังจะหาร้านอาหารเพื่อจะทานข้าวกลางวันข้าวเที่ยงเนี่ยนะครับ มีร้านอาหารเล็กๆ หลายร้านให้คุณเลือกเต็มไปหมดเลย แต่คุณก็ไม่เคยทานไม่รู้จักสักร้านเดียวเลย แต่เมื่อคุณเห็นมีอยู่ร้านหนึ่งพอที่จะคุ้นๆจำได้ เพราะคุณเคยเห็นบนหน้า Facebook นะเคยเห็นการรีวิวอาหารแวบๆขึ้นมาเนี่ย สุดท้ายแล้วคุณก็คงจะเลือกเข้าร้านนี้เพื่อความชัวร์นะครับ เพราะว่าคุณรู้สึกคุ้นเคย และมีความเชื่อมั่นว่าอาหารมันน่าจะอร่อยเพราะคุณเห็นใน Facebook สิ่งนี้คือพลังของ Brand Awareness ที่จะช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน ในสถานการณ์ที่การแข่งขันดุเดือดครับ ข้อที่ 3 นะครับ Brand Awareness ช่วยสร้างความสัมพันธ์ Connection กับลูกค้า การที่คุณสร้างแบรนด์ของคุณให้มีตัวตน ให้สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ที่ลูกค้าต้องการ ช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้า มีการใช้ Storytelling ต่างๆ ในการสร้าง Brand Awareness มันช่วยสร้าง Connection ที่ดีและก็ลึกกว่ากับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ลูกค้าจะรู้สึก Connect กับแบรนด์ของคุณ มากกว่าแบรนด์ของคู่แข่งรายอื่นทั่วไป สิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างความภักดีของลูกค้าให้เกิดขึ้นนะครับ ที่เรียกว่า customer loyalty ทำให้เกิดการซื้อซ้ำและลูกค้าเหล่านี้จะช่วยบอกต่อบนโลกออนไลน์ด้วยครับ ข้อที่ 4 Brand Awareness สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าหรือบริการของคุณ เมื่อลูกค้ารู้จักแบรนด์ของคุณมุมมองของลูกค้าจะรู้สึกว่าแบรนด์ของคุณเนี่ยมันรู้สึกพรีเมียมมากกว่าแบรนด์ของคู่แข่งที่ลูกค้าไม่ค่อยรู้จัก ซึ่งจะส่งผลทำให้ลูกค้ายอมที่จะจ่ายแพงกว่า สิ่งนี้ช่วยทำให้คุณนอกจากที่จะอาจจะขายสินค้าได้เพิ่มแล้วเนี่ยคุณยังสามารถสร้าง margin หรือกำไรได้ดีกว่าอีกด้วยครับ ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายในวันนี้นะครับ Brand Awareness ช่วยเพิ่มโอกาสในการขยายธุรกิจในอนาคต Brand Awareness เป็นพื้นฐานสำหรับการขยายธุรกิจ เมื่อแบรนด์ของคุณได้รับการรู้จักแล้วก็มีชื่อเสียงที่ดีแล้วเนี่ย คุณจะมีความพร้อมที่จะเข้าสู่ตลาดใหม่นำเสนอสินค้าหรือบริการใหม่ได้ง่ายกว่า เพราะว่าคุณได้รับความไว้วางใจจากกลุ่มลูกค้าของคุณแล้ว ดังนั้น Brand Awareness ช่วยเพิ่มความสามารถในการค้นหาโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ขยายธุรกิจแตกลายสินค้าและบริการออกไปได้เพิ่มมากขึ้น ขอบคุณครับที่ชมวิดีโอของผม ผมหวังว่าจะเห็นความสำคัญของการสร้าง Brand Awareness สำหรับธุรกิจของคุณนะครับ อย่ามัวแต่เน้นการยิงแอดขายสินค้าเพียงอย่างเดียว ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe และปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้ครับ หรือคุณเข้าไปในเพจ Facebook ของ SME Jump แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะส่งวิดีโอแบบนี้มาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th แล้วพบกันใหม่ครับ